สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาอยู่ที่หาดน้ำใส สัตหีบนะคะ อำเภอสัตหีบ มีค่ายทหารด้วยเนาะแม่นบ่ ของเขาบอกเดือนสกาวอยู่นู้น กับปอเปียะกับสายฟ้าคือไปอยู่ลึกแท้ เพียงเอิกเพียงข้อนุ่น อ๋อน้ำทะเลตึมต่ำตึมต่ำ ฟ้าจะได้ยินกันบ่นี่ คนหลายหลายตอนนี้คนบางนี่นี่ช่วง ห้าโมงพอดี ช่วงห้าโมงสิบนาที ห้าโมงหกเจ็ดแปดนาทีเนาะ ตอนนี้นะหกโมงเขาก็เลิกได้นี่ เวลาจะเข้าห้องน้ำจะไปอันนั้นกันนี่บัดนี้จะไปล่อกิ้วกันนี่บัดนี้ ตาด แดด ยังไม่รับขอบฟ้า อยากล่องเล่นน้ำย่านน้ำหนาวอยู่แต่ว่าน้ำก็อุ่นเด้ค่ะน้ำอุ่น มึงดูภาพบรรยากาศ ข้างนี้ เนาะ สวยๆกันไหม สวยมาก มีเงินบ่น่าเลาะนี่ สิลงน้ำ สิลงน้ำก็ย่านหนาวย่านเปียกขี้คร้านเปลี่ยนผ้าอีกค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปให้ท่านผู้ชม เจ้าหวยมาฝาก เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้หวยก็ได้เนาะ เนาะ เจ้าหวยใคร รับวงใน แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญ ชุดห้าคู่มหัศจรรย์เนาะ เด็กๆสวยงามมาก ถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยไปไปล่องเลิกไทยเดือนสกาว มาเล่นตื้นๆมันสนุกกว่า นี่โตขึ้น อยู่ผุนมันบ่มีขึ้น หมดเลย นู้นเดือนสกาวอยู่ผุน อยู่ผุน โอ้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  มาเล่นตื้นๆมันสนุกกว่าเนี่ย เนาะอ้วนเนาะตัวเนี่ยอ้วนมันจะลอยน้ำ มันก็ชอบขึ้นมันสนุกกว่าอยู่ข้างล่างเนี่ย แต่ว่าข้างล่างมันก็ โอ้ นู่นนะโอ้น่าสนุกค่ะ นู่นนะ เคยไปเที่ยวภูเก็ตเที่ยวหาดในหานเนาะค่ะ หาดในหาน ก็สวยอันตรายเนาะ หาดในหานสวยอันตราย หาดป่าตองก็เคยไปมาแล้วเนาะ หาดป่าตองโอ้ยงามทรายงามน้ำใส อันนี้น้ำบ่ใสค่ะ น้ำขุ่น ขุ่นอยู่กับแต่ว่าก็ถือว่าใสกว่า หาดบางแสนเนาะค่ะเนาะ ถ้า ภูเก็ตน่ะ หาดป่าตองน้ำใสปานแก้วค่ะ บายน้ำมันก็เนาะ บ่แม่นล้างมือค่ะท่านผู้ชม ล้างมือ คนมึงดูเต็มฟังเถอะค่ะ เราอยู่จุดนี้เนาะ หอปฐมพยาบาล ร้านค้าอยู่ฝั่งทางนั้นกับห้องพัก ห้องพักทหาร ควบคุมดูแล มันก็สวย พอเล่น มันหลายคนมันก็เล่นม่วนนะคะ ไปหาดแม่ลำพึงคนไม่เยอะ คนบ่มีมันก็ล่องเล่นบ่สนุกเนาะ อันนี้เอออะไรเนี่ย อุ้ย เห็นดำๆลอยมากกะย่าน แค่มันใบไม้ บ่กล้าลงไปดอก อย่าจะกล่าวควักมือไวๆอยู่พุ่น บ่กล้าลงไป นะคะ เบิ่งภาพบรรยากาศไว้นำกัน เดี๋ยวเจ๊แดงจะขึ้นหน้าจอให้หวย รับวงในกองสลากสี่คู่นะคะสี่คู่ คลิปต่อไปจะเอาของผู้ใหญ่ใจบุญ ห้าคู่มหัศจรรย์งวดก่อนส่งมาให้เจ๊แดงเบิ่งเป็นขวัญตาบ่ต้องลงช่องนะเจ๊แดงว่าซั่นออกแปดห้าโอ้ย งวดนี้มันล่องเบิ่งเป็นงวดที่สี่เป็นงวดที่ห้าแล้วเพิ่นบอกว่าสูตรนี้เข้ามาสี่ สามงวดแล้วนี่งวดที่สี่บ่รู้จะเข้าบ่บ่ต้องลงช่องเขาว่าให้เบิ่งว่าซั่นเด้ออกอีหลีแปดห้านะ ทีนี้มางวดนี้เพิ่นก็ให้มา เอาล่องเอาเบิ่งเป็นงวดที่ห้ามันสิอยู่หรือสิไปเนาะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด บำรุงสายตาด้วย สนใจทักมาเนาะค่ะเนาะ บำรุงสายตาเดือนสกาวก็กินดีจริงๆบอกยายกล่องก็กินก็บอกว่าดี นะคะ เพราะเจ๊แดงบ่กล้าลงไปดอก เปียกเลยอยู่ยากลำบาก ขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ เอาแค่เล่นตรงนี้ล่ะ คำแพงไม่อยู่ด้วยมันก็เลยไม่สนุก มันแต่น่ารักเนอะค่ะเนาะ น่ารักมาก น่ารักจังเลย คำแพงมาหาดนี้คนแน่นก็ไม่อยู่ว่างั้น โอ้ย เขาก็เลยไปหาด นางลำ หาดนางลำกับคนหลายเพิ่นว่าน่ะ
บาเลริโรคาปูชิโน่
เอาเขาแก่กว่าเราเขาก็เล่นอยู่นะ ยายก็เล่นอยู่นั่นน่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเพื่อว่าให้เป็นการเสียเวลา เสียเวลามาหลายแล้วขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ถ่ายทำบรรยากาศให้ดูให้มันถึงสิบนาที ผู้ใหญ่ใจบุญสูตรใหม่งวดก่อนเพิ่นกับเขาที่ แปดห้าเนาะค่ะ ห้าคู่มหัศจรรย์นี้ศูนย์สี่เจ็ด หนึ่งหกสามหกศูนย์ แปดห้าอยู่ตำแหน่งที่แปดสี่เจ็ดด้วยค่ะงวดก่อน แปดห้าอยู่ตำแหน่งที่สี่เจ็ดงวดก่อนเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้าจะเข้าบ่ งวดที่ แรกนะแปดห้าเพิ่นบอกว่าให้ไว้ดูเฉยๆเด้อเจ๊แดงมันถูกมาสามงวดแล้วงวดที่สี่ไม่รู้จะเข้าไม่เข้าทีนี้งวดนี้ก็ถือเป็นงวดที่ห้า ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งหกสามหกศูนย์ค่ะ หกกับสามมาแห้งนะตอนนี้นะคะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งก็น่าจับตามองนะคะเจ็ดหนึ่งเนาะ สี่เจ็ดตำแหน่งที่ออกแปดห้างวดที่แล้วนะคะ ก็เลยขีดเส้นใต้ให้สองเส้นพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ถูกมาสี่งวดแล้วนะคะ นี่งวดที่ห้าจะเข้าบ่ งวดที่สี่เพิ่นบ่ให้เฮาออกอากาศเจ๊แดงก็โอ้เนาะลืมออกอากาศให้ท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าให้ไว้ดูเฉยๆมันเป็นงวดที่สี่แล้วจะออกไหมเอางวดที่ห้ามันจะออกไหมกับเบิ่งไว้พิจารณา กลับตัวด้วยน่าจะกลับตัวด้วยนะคะเนาะงวดก่อนเพิ่นให้ ห้าแปดมาออกแปดห้าเนาะอยู่ตำแหน่งที่ สี่เจ็ดเราก็กลับมาเป็นเจ็ดสี่ได้เนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เจ๊แดงก็ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีความสุขกับกัน เบิ่งภาพบรรยากาศทะเลในมื้อนี้ไปเบิ่งเด่นสกาวเล่นน้ำค่ะ
<laughs> น้ำพัดก็สิล่มแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้ย
เออ ให้น้ำนวดหลังให้
อยู่ห้างคุณเย็น
เออ
ที่นี่ฮอด
ข้าง ข้างเทิงมันคือร้อนอยู่นี่ น้ำลึกมันเย็นนะ ก็พอดีละพอดีละอาบน้ำอุ่น พอดีเลยอาบน้ำอุ่น
ลูกใหญ่มาแล้วหันหลังเลย
คือหอดกำแพงเฮ้ย ไปหาห้องบ่มี
ฮะ
หาไสก็บ่ได้ห้อง
กำว่า
เออ
หยัง เอาไปมาส้นบุรีของเจ้าว่าคุณเหรอ แม่นไปเรื่อย
ห้องไลน์เนาะ
โอ้ยมาคุณเหรอ
จังกลับมาใหม่เนาะ
ฟาร์มสวนฟาร์มต้นฟาร์ม
เออโทรไปจองเนาะ โทรไปจองจังกันเออ
ๆรอหลานเดี๋ยวค่อยไปนั่นก็ได้ แม่
มากอมมันหาแล้วบ่มี เออ
มันมีที่มันมัก
บอกให้มันหาบ่มันโทรไปแล้วมันโทรไปซุมหม่องบ่มี เออ
จะมองแล้วเนี่ย
หาหาโมง สี่หาโมงยี่สิบ
โอ้ย
เดี๋ยวรอรุ่นหวย
ไปเรียนนี่อีก
ห้าโมงยี่สิบ <laughs> เอาเอา เอา
เพื่อนสัตว์อยู่ส่งนี่ โอ้ เพื่อนสัตว์อยู่ส่งนี่ค่ะ
<laughs> เพื่อนซัด
โอ้
โอ้ โอ้ ม่วนแน่เนี่ย ม่วนแน่เนี่ย
ไปยับกูนี่
เอามันตื่นมันกระดินทรายตัว ต้องล่องลึกๆอ่ะอ่ะ
กูนี่บ่ได้
ไปแล้วค่ะ
ใช่หลาย
บ่ ไป อ่ะขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะเล่นน้ำพอสมควร ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ